ถ่ายภาพนิ่งก่อนนะแป๊บนึงลงไอจี คนตามเยอะมากเลย18 คน คนกดไลค์3คนด่า20
แล้วเธอเป็นเจ้าหญิงแบบไหนล่ะ
แบบไหนเหรอ
มีเส้นผมวิเศษไหม
ไม่
มือวิเศษ
ไม่
พวกสัตว์คุยกับเธอหรือเปล่า
ไม่
โดนมายาพิษล่ะ
ไม่
คำสาป
ไม่
ลักพาตัวตกเป็นทาส
ไม่พวกพี่โอเคเปล่าจะให้เรียกตำรวจไหม
ฉันเดาว่าเธอต้องไปตกลงกับแม่มดทะเลให้เขาเอาเสียงเธอไปเพื่อแลกกับการได้เท้ามนุษย์มาทั้งสองข้างอย่างนั้นใช่ไหม
ไม่น่ากลัวใครจะทำอย่างนั้นอ่ะ
เธอได้จุมพิษรักแท้ไหม
เอ้ยจะอ้วกอ่ะ
มีปัญหากับพ่อหรือเปล่า
หนูไม่มีแม่ด้วยซ้ำ
ไม่มีเหมือนกัน แอเรียลเธอไม่เป็นไรนะ ถ้าท่านพ่อเข้าใจฉันก็คงจะดี ฉันไม่ได้มองมนุษย์แบบเดียวกับท่านพ่อ ฉันไม่เข้าใจโลกของผู้สร้างสิ่งสวยงามเช่นนี้ จะเลวร้ายได้ อยากจะอยู่กับพวกคนบนดิน อยากจะยนยินเขาเต้นรำอย่างไรเนาะเดินเคลียร์คลอบนสอง เรียกว่าอะไรนะ อ๋อเท้าไงล่ะ สะบัดคลีบคงไม่ไกลเกินว่า คงจะมีขาไว้โดดอย่างคนเขา เดินตัวเบาบนพื้นคำว่าอะไรนะ ถนน
และนี่คือซุปเปอร์วาเลนไทน์ครับ
เจนค่ะเจนค่ะ หนูชื่อเจนมากับนุ่นแล้วก็มากับโบ นุ่นค่ะ นุ่นค่ะ หนูชื่อนุ่นมากับเจนแล้วก็มากับโบ โบค่ะ โบค่ะหนูชื่อโบมากับนุ่นแล้วก็มากับเจนลันลันลาลันลันลันลาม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 าออกมาเต้นลันลันลาลันลันลันลาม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 าออกมาเต้นซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์วาเลนไทน์เชิญร่วมใจสนุกกันทุกทุกคนซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์วาเลนไทน์เชิญร่วมใจสนุกกันทุกทุก